สวัสดีครับ ผมบอสนะครับจากร้านวิมลท่าแพเชียงใหม่นะครับวันนี้นะครับผมมารีวิวเจ้าตัว Citizen C7 ในรูปแบบของสายสเตนเลสดูบ้างนะครับหลังจากที่เราชมรีวิวของ C7 ของทางผมนะที่เป็นสายหนังไปนะครับก็บอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะพลาดนิดนึงเนาะพอได้มาเห็นในรุ่นสายสเตนเลสเนี่ยถึงแม้ราคาเขาจะแพงกว่ากันไปนิดหน่อยนะครับอย่างตัวเนี้ยราคาป้ายเข้ามา 1,900 ถ้าเป็นตัวสายหนังก็จะอยู่ประมาณ 9,700 ใช่ไหมก็ต่างกันเพียงแค่เล็กน้อยนะครับแต่สิ่งที่มันได้รับเนี่ยผมว่ามันเกินราคานะในตัวสายสเตนเลสเนี่ยผมพูดเลยนะครับมันมีความที่เป็นสเตนเลสแบบตันแล้วก็งานเนี่ยละเอียดมากแล้วก็แน่นหนาดีด้วยแถมน้ำหนักของเรือนเนี่ยค่อนข้างที่จะมาแบบคือในความคิดตอนแรกผมเนาะผมไม่ได้หยิบเรือนนี้มาก็คิดว่าสายสเตนเลสมันน่าจะเป็นแบบอะไรที่แบบก้องแก๊งอะแบบประมาณว่าเบาๆหน่อยเป็นสเตนเลสแบบพับอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาดูตัวจริงแล้วมันคนละเรื่องเลย สายคือเขาดีมากแล้วก็งานดีด้วยนะครับใครที่แบบเห็นตัวนี้ตัวจริงๆนะตัวเรือนจริงนะผมรับรองว่าจะต้องคิดเรือนนี้ประมาณ 2-3 หมื่นแน่ๆนะครับเพราะว่ามันมีเนื้องานหรือว่าคุณสมบัติต่างๆเนี่ยที่ผมจับดูแล้วเนี่ยมันมี feeling แบบเกินราคาอย่างตัวเนี้ย 1,900 ถ้าเราซื้อกันจริงๆก็อยู่ประมาณแบบ 7-8 พันอ่ะโดยประมาณนะครับซึ่งเรือนนี้ก็เป็น1เรือนที่ผมอยากหยิบมาวันนี้นะเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับเราไปดูในสเปคตัวเรือนก่อนตัวเรือนเนี่ยมาอยู่ในไซส์ 40 นะครับและไม่พอนะครับตัวเคสไซส์40 เนี่ยก็ทำออกมาแบบ lug อ่ะไม่กว้างมากนะครับอยู่เพียงแค่ 47 มิลเท่านั้นเองอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมชอบมากคือตัวเรือน 40 lug to lug เนี่ยไม่เกิน 47 48 เนี่ยมันทำให้นาฬิกาเรือนเนี่ยมันดูเหมือนเป็นนาฬิกาที่แบบค่อนข้างที่จะสมส่วนนะครับและสิ่งที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของตัวเรือนนะครับตัวเรือนเนี่ยการขัดสเตนเลสแบบออกด้านๆหน่อยเห็นลวดลายเห็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งค่อนข้างคมชัด บวกกับตัดขอบที่เป็นลักษณะแบบเงาเนี่ยเนียนนะครับตัว lug เนี่ยปลายหู lug เนี่ยจะมีลักษณะความแบบเหมือนมีความแหลมคมแต่พอจริงๆเราเอามือไปจับเนี่ยรู้สึกเนียนมือมากนะครับตัวเม็ดนะครับก็ทำออกมาได้ค่อนข้างใหญ่นะครับให้มันตรงกับคอนเซปต์ที่มันออกแนววินเทจนิดนึงนะเม็ดของเขาก็ทำออกมาได้แบบค่อนข้างที่จะโอเคนะครับการดึงเม็ดการตั้งเวลานะครับวันที่ก็ตั้งง่ายนะครับแล้วก็การขึ้นลานผ่านมือผ่านเม็ดอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถทำได้แต่เครื่องตัวนี้เป็น caliber 8200 นะครับจะขึ้นลานผ่านเม็ดได้นะครับแต่ว่าเวลาเราตั้งเนี่ยเข็มวินาทีมันจะไม่หยุดนะครับหรือว่ามันจะแฮกเข็มวินาทีไม่ได้นั่นเองนะครับอันนี้คือเป็นจุดหนึ่งที่เครื่อง Citizen เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นแบบนี้กันหมดนะครับคือขึ้นลานผ่านเม็ดอะไรได้แล้วล่ะตอนนี้นะครับแล้วก็แต่การตั้งเวลาเนี่ยมันอาจจะยังตั้งได้ไม่เป๊ะๆนะครับ เครื่องตัวนี้ก็สำรองพลังงานอยู่ประมาณ 45 ชั่วโมงโดยประมาณนะครับแล้วก็ตัวนี้จะกันน้ำอยู่ที่ 5 บาร์นะครับก็ตัวอะไรต่างๆเนี่ยหน้าตาเนี่ยก็มีความคมชัดในแบบของตัว C7 เลยนะครับตัว C7 เนี่ยจุดเด่นของเขาก็คือความที่มันเล่นแนววินเทจบวกกับ บวกกับแนวนาฬิกาแบบ ค่อนข้างที่จะออกแนวแบบเก่าเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวกระจกเนี่ย ถ้าเกิดเราวัดตัวเรือนเนี่ยที่เราดูสเปคไปเมื่อกี้ที่บอกว่า 13 มิลเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยตัวเรือนกับอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้มีความหนาอะไรเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าถ้าเราวัดเนี่ยมันก็ได้ 13 มิล เราวัดจากตัวกระจก กระจกตัวนี้จะเป็นออกแนวแบบกระจกธรรมดานะครับ ไม่ใช่เป็นกระจก sapphire นะ ตัวกระจกก็จะมีลักษณะประมาณโค้งข้างบนนิดนึง เวลาเราจับวัดเนี่ยมันอาจจะได้ประมาณ 13 ซึ่งดูเหมือนมันหนานะในนาฬิกาเดส แต่บอกเลยว่าเรือนนี้ไม่หนานะครับ แล้วก็ตัวเรือนงานเนี่ยคมชัดมากนะครับ ตัวสายอย่างที่บอกในช่วงต้นเนาะ เป็นสเตนเลสแบบตันทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็การตัดข้อเนี่ยก็ตัดได้ค่อนข้างเยอะ ถึงแม้ว่าบานพับของตัวเนี้ยจะทำออกมาเป็นแบบบีบนะ แล้วก็การปรับรูตรง micro adjust เนี่ยมันจะไม่มีก็ตาม แต่ตัวสายเนี่ยเขาจะให้ตัวข้อใหญ่แล้วก็ข้อเล็กมานะครับ ซึ่งตัวเนี้ยเราสามารถปรับได้เลยนะครับ สามารถปรับคือการตัดนะ อย่างเรือนนี้ผมตัดมาแล้วนะครับ ทั้งหมด 5 ข้อ ของผมจะใช้ 5 ข้อแล้วก็เป็นข้อใหญ่ทั้งหมดนะครับ เวลาใส่เรือนนี้ของผมบนข้อมือ 6.3 นิ้ว ผมรู้สึกชอบมาก ชอบ feeling ของสายสเตนเลสของรุ่นนี้มากนะครับ มันมี feeling ที่แบบ มีน้ำหนักอ่ะ ไม่แบบก้องแก๊งอ่ะ มีน้ำหนักกำลังดีเหมือนใส่นาฬิกาหลายๆหมื่นอยู่ แล้วก็ตัวหน้าตาเนี่ยค่อนข้างที่จะคมชัดนะครับ มองเวลาดูเหมือนจะมองยากนะ แบบประมาณว่ามันจะเล่นแสงเยอะใช่ไหม แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมองเวลาค่อนข้างง่ายเลยนะ แบบมีขีดมีตัดอะไรอย่างชัดเจน แล้วก็เรือนนี้ก็สามารถมองในกลางคืนได้ด้วย แต่อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ ผมชอบในส่วนของตัวหน้าปัดตรงกลางอะครับ ที่มันมีลักษณะเป็นแบบเป็นขีดสี่เหลี่ยมนะครับ ก็เป็นขีดแบบกากบาทอะนะ มันดูออกแนวคลาสสิกวินเทจดี บวกกับเข็มที่แบบเป็นรูปแบบแหลมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเรือนนี้ผมว่ามันคมดี มันคมแล้วมันเงาดีนะครับ เวลาอยู่บนข้อมือกับสายสเตนเลสผมว่ามันสวยมากครับ คือถ้าจะให้ถูกใจที่สุดก็คือเป็นหน้าน้ำเงินสายสเตนเลสนี่แหละที่ผมว่าน่าจะตอบโจทย์สุดละ แล้วก็บวกกับตัวช่องวันที่เนี่ยที่ทำออกมาแบบเป็นเอกลักษณ์มากเลยนะ นึกถึงแบบพวกKing Diver ของทาง Orient อะที่มีช่องวันที่แยกกันนะตัวนี้ก็จะค่อนข้างที่จะอ่านค่าเวลาง่าย มีเอกลักษณ์ในการมองวันที่มากนะครับ คือโดยรวมแล้วมันเป็นนาฬิกาอัตโนมัติในอุดมคติได้เลยนะ ราคาไม่แพง ใส่สบาย ใส่ทุกวันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งเรือนที่แบบอยากมาให้เพื่อนๆดูมากๆเลยนะครับสำหรับตัวรุ่นสายสเลด คือตอนนี้ก็หลังจากที่เพื่อนๆรู้ว่าตัวนี้มันขาดตลาดไปช่วงหนึ่งนะ แต่ตอนนี้ของเริ่มเข้ามาแล้วนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจเพื่อนๆสามารถสั่งซื้อกับทางร้านได้นะ หรือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆมีร้านประจำอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็สามารถสั่งซื้อเขาได้เลย ผมคิดว่าตอนนี้น่าจะมีของเข้ามาเพิ่มแล้ว แต่ยังไงผมว่ารุ่นนี้ยังไงก็ติดตลาดแน่นอน แล้วก็เป็นรุ่นหนึ่งที่ถ้าเทียบกับสีอื่นๆนะ ผมว่ารุ่นนี้สีเนี้ยหน้าปัดแบบเนี้ยสายแบบเนี้ยน่าจะอยู่อีกนาน แล้วก็น่าจะนิยมยาวๆเลยนะครับ ซึ่งมันเป็นนาฬิกาแบบลุคแบบ ลุคแบบยังไงอะคลาสสิกเรียบๆอะสวยดีนะครับสวยดีเลยนะครับแล้วก็คุณผู้หญิงถ้าเกิดใครจะใส่ในเคสไซส์40ผมว่าก็ไม่แปลกนะในสมัยนี้นะก็ใส่ได้สบายแน่นอนนะครับอาจจะดูแบบเป็น oversize นิดนึงนะแต่ว่าการตัดสายของเขาเนี่ยอาจจะต้องดูนิดนึงสำหรับคนที่แบบข้อแขนเล็กแบบผู้หญิงเล็กแบบ4นิ้วครึ่งหรือว่า5นิ้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะการตัดสายเนี่ยมันจะตัดได้อีกแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะครับอย่างผมเนี่ยตัดไป5ข้อแล้วนะ เนี่ยนี่คือข้อที่ผมตัดออก5ข้อแล้วนะ ก็ 6.3 นิ้วอะครับข้อแขนผมแต่พอใครที่ข้อแขนเล็กกว่านี้หรือว่าเล็กกว่านี้กว่าผมอะประมาณ5นิ้วเนี่ยผมว่าในสายสเตนเลสอาจจะใส่ไม่ได้นะเพราะมันตัดได้แค่นี้แหละนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเรือนสแตนเลสนะ ผมชอบเนื้องานของรุ่นนี้ในส่วนของตัว ข้างตัวเรือนมากครับตัดแบบด้านแล้วก็มีเหลี่ยมมีมุมให้เล่นแสงนิดหน่อยนะครับมีการทำเส้นสายที่เป็นลักษณะแบบเงาบวกกับขอบตัวเรือนที่ออกลักษณะด้านตัวที่ติดกับตัวกระจกอ่ะมันทำให้นาฬิกาเรือนนี้ค่อนข้างมีมิติแล้วก็ตัดกันไปตัดกันมามันสวยดีนะครับแล้วก็บวกกับสายเนี่ยคือเนื้องานของสายเนี่ยคือแนบสนิทกับตัวหูสายพอดีเป๊ะ ดูเหมือนมีความคมนะตัวสายแต่พอมาจับปุ๊บเนี่ยเนียนมือมากนะครับ ถือว่าโอเคอะแต่ติดนิดนึงถ้าเกิด ทำแบบข้อให้มันตัดออกมาได้แบบอีกสักหน่อยเนี่ยมันจะดีกว่านี้นะครับสำหรับคนที่แขนเล็กเพราะว่าไซส์นาฬิกาเนี่ยมันเพียงแค่40เองนะครับถ้าเกิดคนที่แขนเล็กๆจริงๆอย่างนี้40ผมว่าก็ยังใส่ได้สบายนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ทั้งหมดก็จะประมาณนี้แหละนะครับ ส่วนตัวเครื่องอย่างที่บอกนะครับเป็น Citizen 8200 นะครับ ก็จะโชว์กลไกค่อนข้างชัดเจนแต่เครื่องของ Citizen 8200 มันอาจจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับก็แล้วแต่ชอบนะครับตรงนี้จะเป็นแบบฝาเกลียวเนาะเปิดหลังนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันใครที่สนใจนาฬิกาเรือนนี้ก็สามารถสั่งซื้อกับทางผมได้นะครับอยากผ่อนชำระก็ทาง Shopee ได้เลยหรือว่าอยากสั่งซื้อในราคาพิเศษก็เพื่อนๆก็เพิ่มไลน์ท้ายคลิปนะครับสแกนมาเลยเพิ่มเพื่อนเลยนะครับแล้วก็มีอะไรเราคุยกันนะครับอยากติชมคลิปตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ติชมได้เต็มที่นะครับยังไงวันนี้ผมบอสจาก Channel Wimol Tapae นะครับก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ